สายมูไม่ควรพลาด เปิดสี่สถานที่ไหว้ท้าวเวสสุวรรณเสริมความปัง กระแสมูเตลูไหว้ท้าวเวสสุวรรณมาแรงในปีนี้ อย่างที่หลายคนทราบแล้วว่า องค์ท้าวเวสสุวรรณเจ้าแห่งขุมทรัพย์และการเงิน กับท่านยมราช หรือพญายมราชนั้น คือองค์เดียวกันเพียงแต่คนละปางเท่านั้นเอง ซึ่งในพระไตรปิฎกท้าวเวสสุวรรณเป็นหนึ่งในสี่ท้าวจตุโลกบาล คือจาตุมหาราช มีหน้าที่รักษาทิศเหนือ สี่สถานที่สักการะท้าวเวสสุวรรณเสริมความปัง หนึ่ง วัดจุฬามณี ตั้งอยู่ที่ตำบลบางช้าง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม องค์ท้าวเวสสุวรรณนั้นเปิดให้สักการะเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา สอง วัดไผ่เงิน ตั้งอยู่ที่ถนนจันทน์ แขวงบางโค เขตบางคอแหลม กรุงเทพ เปิดให้สักการะเวลา หกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา วัดราชสัทธาธรรม หรือวัดบางชัน ตั้งอยู่บนถนนพระยาสุเรนทร์ ซอยรามอินทรา หนึ่งร้อยเก้า แขวงคันนายาว เขตคันนายาว กรุงเทพ เปิดให้ขอพรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สี่ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหาร หรือวัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งที่นี่ท้าวเวสสุวรรณมีหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่อยู่ข้างพระพุทธชินราช เปิดให้สักการะเวลา หกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา